แล้วตอนนี้เรามาทำตัวที่จะเป็นฐานกระดาษกันนะคะ กระดาษครูกิฟใช้ไซส์ อันนี้มันเป็น หกจุดห้า นิ้วนะคะ หรือใครจะใช้ไซส์ไหนก็ได้ แล้วก็อันนี้กระดาษมันเป็น แบบหน้าเดียว ค่ะ เลือกลาย คือในเล่มมันก็จะมีแบบพวกอันเนี้ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวนี้มาแต่งเพิ่ม ทีนี้เรื่องสีสันนะคะ อยู่ที่ว่าถ้าคุณมีกระดาษลาย อ่า เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมคะ คือถ้า ถ้ากระดาษเราอ่ะ มันสีเป็นโทนไหนอย่างอันเนี้ย อันเนี้ยก็จะสีแบบที่เราวาดไปได้นะคะ สีตุ่นๆได้ ถ้าเป็นอย่างอันนี้ อันนี้ก็จะสดใสหน่อย นะคะ ถ้าอันเนี้ยสดใสมาก เพราะฉะนั้นลายเราอาจจะ จริงๆเนี่ยเราวาดลายเหมือนพวกนี้ไปเลยก็ได้ นะคะ เราก็ต้องใช้สีที่สดใสให้มันเข้ากันกับกระดาษ อย่างอันเนี้ย เอ้ยเนี่ย ลายง่ายๆแบบเนี้ย วาดเองได้เลย นี่ไง <laughs> กุหลาบเหมือนหัวหอมอะ <laughs> อย่างเงี้ยวาดเองได้ สมมติถ้าวาดไม่ได้บอกมาเดี๋ยว ครั้งหน้าสอนให้ หรือไม่งั้นก็ไม่ต้องถึงครั้งหน้าแล้วค่ะ เดี๋ยววาดให้ดูได้เลย เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เดี๋ยวเราก็จะตัดไอ้พวกที่เป็น element ในเนี้ย นะคะ เป็น ephemera ใส่เข้าไป โอเค แต่ครูกิฟจะเลือกเซตนี้นะคะ ยากที่ตอนเลือกกระดาษนี่แหละ นี่นะคะ แล้วคราวนี้เราดู ดูทิศของกระดาษให้ดีนะคะ เราจะ เราจะพับครึ่ง แล้วก็พับอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้เราดูว่าเราจะพับ เราจะพับเป็นหลังคาข้างไหนนะคะ เราก็สกอร์ข้างนั้น เพื่อให้กระดาษมันยืด แล้วตอนพับอะกระดาษจะไม่ขาด นะคะ ก็ ครึ่งหนึ่งของหกครึ่งคือสามเศษหนึ่งส่วนสี่ ดูทิศดอกไม้ดีๆนะ เดี๋ยวนะ แต่ดูมันก็น่าจะได้ได้ทุกทิศเนาะ นี่สามเศษหนึ่งส่วนสี่ นะคะ เห็นไหมคะ พอ กรีดกระดาษไปแล้วเป็นร่อง เราก็ นะคะ ทำแบบนี้แล้วกระดาษมันจะไม่ขาด เพราะมันถูกยืดไปแล้ว ต่อมา เราจะเอาลาย นี้ใส่ไว้ข้างใน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราวัดก่อนค่ะ ว่าพอ พอเราต้องการพับให้กระเป๋า นะคะ กระเป๋าไม่บัง ก็สามครึ่งค่ะ หนึ่งเศษสามส่วนสี่ หนึ่ง สามส่วนสี่ ปึ๊บ ก็พับมานะคะ นี่นะคะ ก็พับแบบนี้อีกที อือฮึ ก็จะมีฝั่งนี้ ตัวหนังสือไว้ข้างนี้แล้วกัน อืม ตัวหนังสือไว้ข้างหนึ่ง เดี๋ยวอีกฝั่งนี้ก็หาลายกระดาษอื่นมาแปะทับ ถ้าเกิดใช้กระดาษที่มีลายสองฝั่งก็ใช้ได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหา แล้วก็แต่ฝั่งนี้นะคะ เราจะนะคะ เราก็พลิกข้างนะคะ แล้วก็ตัดกระดาษขนาด สามเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ ส่วนความสูงกะด้วยสายตานะคะ เพราะว่ายังไงนะคะ แล้วก็ทากาว ทากาวกระดาษแผ่นนี้ติดกันก่อนนะคะ อันนี้ตัดให้มันเว้นไว้นิดนึงตอนพับมันจะได้พับได้สะดวกนะคะ ไม่ ไม่ให้มันติดกัน แล้วก็เราจะตัดตรงนี้นิดนึงนะคะ ตัดเป็นมุมแหลมเข้าไป โอเค นะคะ เพื่อที่ตอนติดมันจะได้ไม่พองออกมาอ้าว เรียบแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรละค่ะ มันจะแบบเพเยอเพเยอบ้าง ไม่มีปัญหา เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็จะใส่ของเข้าไปข้างใน เดี๋ยวมันก็แบบอ้วนขึ้นมาเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตัดของพวกนี้เอาไว้เตรียมใส่ข้างใน แต่ตอนนี้เรามาทำหน้าปกกันก่อนค่ะ เราก็จะมาตัดดอกไม้ของเรานะคะ ตัดแบบตัดคร่าวๆออกมาก่อน แล้วก็ใช้กรรไกรที่ไซส์เล็กลงนะคะ ค่อยตัดรายละเอียดมือข้างนี้จับกรรไกรไว้นิ่งๆ แค่งับ งับขึ้นงับลงนะคะ แล้วมือข้างที่ไม่ถนัดก็ใช้ฟีดกระดาษ คือถนัดจับกรรไกรข้างไหนก็คือให้มือนั้นนิ่งๆ แล้วตัวเนี้ยค่อยหมุนกระดาษใส่เข้าไปนะคะอ๋อ แต่อันนี้เดี๋ยวมันจะซ้อนอยู่ข้างใน ข้าง ข้างหลังนี้ไม่ต้องตัดนะคะ ตัดแค่ข้างนอกนะคะถ้าเราจะใส่ใบเนี่ยใส่แค่นี้ อันนี้จะดูประหลาด งั้นก็หา หา หาพวกให้เขาซะหน่อย เดี๋ยวเรา เป็นเหมือนใบ ใบประดับวิธีนี้มันดีอย่างนะคะ ก็คือมันสามารถที่จะแบบจัดรูปแบบองค์ประกอบได้จนกว่าจะพอใจอะนะคะ เพราะถ้าวาดไปเลยบางทีก็แบบเนาะพลาด พลาดก็คือต้องวาดใหม่ทั้งหมด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนแบบมีอ่ะ เดี๋ยวหาตัวอย่าง อ่ะ เนี่ย เนี่ย อันเนี้ยเมื่อก่อน อันนี้คือกระดาษเก่าวาดเอาไว้แล้ว แล้วเนี่ยเขียนใบไม่สวย เราก็สามารถตัดเฉพาะดอกเก็บไว้ใช้ได้ อือฮึ นะคะ ทีนี้สังเกตดูไหมคะ เห็นไหมคะ คือถ้าอยู่แค่เนี้ย มันก็ เฉยๆใช่ไหมคะ มันไม่เด่น กระดาษที่เราเหลือจากทำข้างในนี้นะคะ เราก็มาดูขนาดเนี่ย เราต้องการไซส์ประมาณนี้เลย อันนี้คือกระดาษส่วนที่เหลือ นี่ค่ะ ได้พอดี นะคะ แล้วก็ตัดมุมนิดนึง อืม อืม นะคะ เราอยากจะให้ขอบมันเข้มขึ้นนิดนึง อืม นะคะ ขอบมันจะได้แบบ สี สีเข้มๆขึ้น เราวางลงไปแล้วมัน มันจะเด่นขึ้น นะคะ เนี่ยเห็นไหม เด่นขึ้นมาทันตาเห็นเลย เหมือนเวลาวาดรูปเหมือนกันนะ ก็มีแบบแสงเงา กระดาษนี้ ไม่เหมือนกัน สีขาวมันจะได้ไม่เวอร์เกินไป โอเค นะคะ นี้ตอนติดอันเนี้ย เอ่อ ใบ นะคะ เราติด ด้วยกาวนี้ ทากาวเฉพาะ ตรงกลาง ค่ะ วางตำแหน่งดอกก่อน นะคะ แล้วก็เล็งให้ดีๆ สอดใบเข้าไป นะคะ ติดแล้วก็ยก ให้เขาเพเยอเพเยอขึ้นมานิดนึง นะคะ หรือรอให้แห้งก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยมาดัดให้เพเยอขึ้น ระวังนะคะ อย่าให้มัน อย่าให้ลักษณะใบอ่ะ พอเส้นนี้ปุ๊บมาแล้วก็ตรงข้ามกันเป๊ะพอดี ให้บิดองศานิดนึง เนี่ยค่ะ นะคะ แล้วตัวนี้ใช้เทปโฟมติดค่ะ ใช้ ติดไปเลย นี่มีหักแหว่งวิ่นนิดหน่อยเพราะว่า เรา ตัดไปใส่ชิ้นงานอื่น พอดีเลย หักรับ กับช่อกุหลาบ นี่เห็นไหมคะ พอแปะไปปุ๊บ มันก็จะมี ดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งขึ้นมานะคะ แล้วก็ข้างบน ถ้ามีลายพวกนี้นะคะ ไม่เห็น ไม่ได้ดูเลยว่า ลายมัน อ๋อ นี่แล้วกันค่ะ เหมาะกับวาเลนไทน์ นี่ นะคะ เราก็ติด อืม ไม่อยากติดตรงๆ อืม นะคะ เสร็จแล้วข้างในเนี้ยเราก็ใส่พวกอันนี้ จะพวกอันนี้ใส่ไป นะ ให้เพื่อนเพื่อนเขาก็เอาไปทำ ตกแต่งเพิ่มได้ สมมุติว่าถ้ามีแท็ก นะคะ อาจจะแบบใส่แท็ก หรือว่าถ้าเราวาดดอกไม้เยอะๆอย่างเงี้ย อ่ะ สมมติ สมมติว่าถ้าอันนี้สวยนะ เราก็แบบ อืม นะคะ แล้วก็วาด แต่ก็ข้างหลังต้องแบบว่า <laughs> ไม่ใช่เศษกระดาษอย่างนี้นะ นี่ นะคะ เราก็แบบว่าแทรกเข้าไปให้เพื่อนก็ได้ อย่างนี้ โอ้เห็นไหม ใส่ลงไปแล้วสวยขึ้นมาเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ปิดผูกโบ อุ๊ย เลย หลุดกล้องตลอด นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว สำหรับ Water Watercolor Wednesday นะคะ แล้วพบกันใหม่พุธหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ